ฉันเอายาหอมมาให้จ้ะพ่อ
เอ็งไม่ต้องมาทำดีกับข้าเลย
พ่อจะห่วงสมบัติอะไรนักหนาตายไปอ่ะพ่อก็ไปไม่ได้
นี่เอ็งแช่งพ่อนะ ไอ้ลูกอกตัญญู ไอ้ลูกไม่รักดี
หยุดเลยนางตัวดี แกเนี่ยนะหาเรื่องให้ฉันไม่เว้นแต่ละวันเลย นางเพนน่ะมันโทรไปฟ้องฉันแล้วว่าแกเนี่ยไปลบหลู่หมอผาด ตัวเองเนี่ยเป็นกาลากินีไม่พอแกไม่กลัวเหรอว่าหมอผาดก็จะเสกของใส่ตัวแกเนี่ย
แม่รู้ไหม ว่าใครด่าดาวว่าเป็นตัวกากินี มันก็ไม่เจ็บเท่ากับโดนแม่ด่า
แล้วจะให้ฉันชมเหรอแกเกิดมาทำให้แม่ฉันตาย นางกาลากินี หยุด พรุ่งนี้แกต้องไปขอขมาหมอผาด
ไม่ ดาวไม่กราบไหว้คนแบบนั้น
แกไม่ไปฉันก็จะลากแกไป
ต่อให้แม่เอาโซ่มาล่ามดาว ดาวก็ไม่ไป ดาวยอมแม่ทุกอย่างแต่เรื่องนี้แม่จะบังคับดาวไม่ได้
ไม่ได้หนังใจเลยเว้ย
ดาวขอโทษจ้ะ
ดาว
พี่ดาวโจรหรือเปล่าจ๊ะ
ดาวเหนือ ครั้งนี้ไม่ชนพี่จนตัวเองตกน้ำเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะ
พี่ดาวโจร
ได้โปรดเธอท้องฟ้าให้คอยแกล้งได้ไหม ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ